Ford Ecosport ติดแร็คบรรทุกสัมภาระสำหรับเดินทางต่างจังหวัด VRK Tray002 นะครับ ร้อยคูณร้อยยี่สิบนะครับ พร้อมกับชุดขาจับตรงรุ่นไม่เจาะตัวรถนะครับ มียางรองบนหลังคาอย่างแรกเราติดเป็นชุดขาจับก่อนนะครับ ขาจับตัวนี้จะเป็นตัวยึดกับตัวสันบนหลังคานะครับ แล้วค่อยนำแร็คมาวาง แต่ราคาตัวนี้จะเป็น VRK Tray002 นะครับ สีดำนะครับเป็นอลูมิเนียมน้ำหนักเบานะครับ แข็งแรงบรรทุกหนักได้หนึ่งร้อยกิโลนะครับ เป็นพื้นตะแกรงนะครับ ตรงรุ่นนะครับ ไม่เจาะตัวรถนะครับ Ford Ecosport นะครับ ติดแร็คบรรทุกสัมภาระสำหรับเดินทางต่างจังหวัด VRK Tray002 นะครับ พื้นตะแกรงสีดำ พื้นเป็นพื้นตะแกรงนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ